ผิวแห้งกร้าน ผิวดูคล้ำ ผิวหน้าดูเหี่ยว ดูแก่ก่อนวัย ก็เจอมากับตัวมาเหมือนกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมาพูดเกี่ยวเรื่องปัญหาของผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาผิวแห้งกร้าน ผิวดูคล้ำ ผิวหน้าดูเหี่ยว ดูแก่ก่อนวัย จะบอกว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจเพื่อนๆหลายๆคน รวมถึงตัวฟ้าเองด้วยนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าปัญหาที่ฟ้าพูดมาเมื่อกี้เนี่ยก็เจอมากับตัวมาเหมือนกันใช่ไหมทุกคน วันนี้ฟ้าอยากจะมาแนะนำอาหารเสริมตัวหนึ่งที่ฟ้ามีความรู้สึกว่าทานแล้วแล้วมัน work กับตัวฟ้ามากๆเลยนะคะนั่นคือน้องคนนี้เลยค่ะ yoo collagen นั่นเองนะคะ ซึ่ง yoo collagen กระปุกนี้จะช่วยในเรื่องของปัญหาผิวที่ฟ้าพูดมาตอนต้นคลิปไปนั่นเองนะคะ และอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าน้องคนนี้ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างก็ไปฟังกันดีกว่าค่ะ ปัญหาผิวที่ฟ้าพูดมาตอนต้นคลิปไปเกิดจากร่างกายขาดคอลลาเจนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวฟ้ามีรูปขึ้นประกอบให้ดูด้วยนะคะ ว่าผิวฟ้าเป็นอะไรยังไงเนาะทุกคน จะบอกว่าก่อนที่ฟ้าจะมารู้จักกับกระปุกนี้ ผิวฟ้าก็ดูโทรมไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำให้เราดูขาดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวฟ้าเองทานตัวนี้เข้าไป ฟ้ามีความรู้สึกว่าผิวดูดีขึ้น และก็มีความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และจะบอกว่า yoo collagen กระปุกนี้เขาดังมากๆเลย ฟ้าเห็นคนรีวิวแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เอาง่ายว่าฟ้าก็กินตามคนรีวิวนั่นแหละทุกคน ซึ่งมันก็ work กับตัวฟ้า แล้วฟ้าก็อยากให้เพื่อนๆได้ทดลองมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่า yoo collagen เจ้าตัวนี้เป็นคอลลาเจนแบบ pure ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ pure ๆร้อยเปอร์เซ็นต์คืออะไร คอลลาเจน pure ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสี ไม่เติมน้ำตาล ซึ่งทานแล้วก็คือไม่อ้วนนั่นเองนะคะ และจะบอกว่า yoo collagen เจ้ากระปุกนี้เป็นคอลลาเจน complex ที่มีคอลลาเจนมากถึง สี่ ชนิด และก็มีสารบำรุงผิวอยู่ในกระปุกนี้ด้วยนะคะทุกคน จะบอกว่าทานตัวนี้เข้าไปปุ๊บ น้องคนนี้จะช่วยในเรื่องของอะไร น้องคนนี้จะช่วยในเรื่องของปัญหาผิวที่เราพูดมาตอนต้นคลิป เราจะไม่เจอกับปัญหาผิวดูเหี่ยว ผิวไม่ใส ผิวไม่โทรมผิวแบบเขาเรียกว่าอะไรเติมน้ำให้กับผิว ผิวดูกระชับริ้วรอยดูตื้นขึ้นนะคะ น้องคนนี้ไม่ใช่แค่ว่าจะช่วยในเรื่องของผิว แต่จะช่วยในเรื่องของปัญหาผม เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าผมขาดหลุดร่วงบ่อยมาก ผมร่วงบ่อยมากแน่นอนค่ะทุกคนว่าน้องคนนี้จะช่วยในเรื่องของบำรุงผมให้ผมกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ปัญหาเล็บที่ฉีกขาดง่าย เล็บก็จะแข็งแรงกลับมาอีกครั้ง และอย่างนึงก็คือในเรื่องของวัยรุ่นปวดหลัง วัยรุ่นดังก๊อบแก๊ปซึ่งตัวฟ้าเองนั้นก็คือเจอมากับตัวค่ะทุกคน ฟ้าเป็นวัยรุ่นอะไรปวดหลัง นี่คืออะไร อาการปวดหลังก็คือจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ yoo collagen กระปุกนี้ไม่ใช่แค่ว่าจะช่วยในเรื่องของปัญหา หรือแก้ไขปัญหาที่ฟ้าได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิป แต่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันปัญหาในเรื่องปัญหาผิวในเรื่องของปัญหาร่างกายที่เราจะเจอในภายภาคหน้า แน่นอนค่ะทุกคนป้องกันดีกว่าแก้นะคะ ทานคอลลาเจนก็คือไม่ใช่ได้แค่หนึ่งแต่ได้ถึงสองเลยนะคะ ในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ในเรื่องของร่างกายเราด้วยนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะทุกคนฟ้าพูดถึงประโยชน์ของน้องกระปุกนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและวันนี้ค่ะทุกคนฟ้ายังไม่ทานคอลลาเจนเลยเดี๋ยวฟ้าจะมาบอกวิธีการทานนะคะทานยังไงให้เห็นผลมากที่สุดนะคะทุกคนฟ้านะคะทานทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะทานวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนต่อวันนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถผสมไปกับน้ำเปล่าชากาแฟหรือน้ำผลไม้ก็ได้นะคะจะบอกว่าคอลลาเจนกระปุกนี้เป็นคอลลาเจนแบบว่าไม่เติมสีไม่เติมกลิ่นและก็ละลายง่ายด้วยนะคะเขาจะใส่ไปกับน้ำเลยนะทุกคนและนี่ก็คือน้ำเปล่าแล้วก็ตักคอลลาเจนใช่ไหมทุกคนแล้วก็เทใส่ลงไปเลยแล้วก็คนนิดนึง ตึงตึงตึง และนี่ค่ะทุกคนฟ้าคนแค่แป๊บเดียวนะคะคอลลาเจนก็จะละลายแล้วก็ใสเป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะและที่สำคัญไม่เป็นก้อนและดื่มง่ายมากๆเลยนะคะ ทานง่ายมากๆและก็ไม่มีกลิ่นและก็ไม่เหม็นคาวด้วยค่ะทุกคนแนะนำนะคะให้ทานหนึ่งเดือนเป็นต้นไปนะคะจะบอกว่าผลลัพธ์ทุกคนทุกคนจะอึ้งทึ่งเสียวมากๆเลยนะคะและนี่คือฟ้าทานยังไม่ครบหนึ่งเดือนคิดดูสิทุกคนเห็นผลไวมากๆเลยนะคะแนะนำเลยค่ะทุกคน yoo collagen กระปุกนี้เขาดีจริงๆค่ะ เอาละค่ะทุกคนส่งท้ายคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะมีผิวดูใสผิวดูฟูนะคะผิวดูมีออร่าแบบนี้นะคะก็แนะนำนะคะทุกคน yoo collagen ผิวดูดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะแล้วก็ราคาหาซื้อที่ไหนนะคะเดี๋ยวฟ้าจะทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปนะคะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะไม่พลาดนะคะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ